การรักษาเส้นเลือดขอดด้วยการฉีดสลายนะคะ เป็นหัตถการที่แบบฮิตติดลมบนมากๆสำหรับที่ Estique Clinic นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เลยเข้าใจไปว่าเราสามารถฉีดสลายเส้นเลือดขอดได้กับเส้นเลือดขอดในทุกระยะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไอการฉีดสลายเนี่ยมันสามารถรักษาได้แค่เฉพาะเส้นเลือดขอดในระยะที่ 1 เท่านั้นเองค่ะ พอเป็นเส้นเลือดขอดในระยะที่ 2 ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นเส้นเลือดขอดที่มันปูดนูนที่มันเส้นใหญ่กว่า 3 มิลลิเมตรขึ้นมาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรักษาด้วยวิธีอื่นนะคะ เป็นการรักษาเส้นเลือดขอดที่มีขนาดใหญ่โดยเฉพาะค่ะ เพราะต้นเหตุของการเกิดเส้นเลือดขอดใหญ่มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าค่ะ มันอยู่ในตำแหน่งที่ลึกลงไปอย่างบริเวณของ GSV ซึ่งมันเป็นลิ้นในหลอดเลือดดำอยู่ตรงบริเวณช่วงขาหนีบนะคะ กับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตรงบริเวณด้านหลังเข่านะคะ หรือเรียกว่า SSV นั่นเองค่ะสำหรับเคสที่มีปัญหาเส้นเลือดขอดเส้นใหญ่ในลักษณะแบบนี้นะคะ หมอจะใช้วิธีการรักษาที่เรียกว่า EVLA หรือว่า Endovenous Laser Ablation นั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคที่เราสามารถใช้ยาชาเฉพาะที่นะคะ ช่วยในการสอดสายไฟเบอร์เข้าไปในหลอดเลือดที่ผิดปกติเหล่านี้ค่ะ แล้วก็จี้ปิดเส้นเลือดที่ผิดปกติเหล่านี้จากภายในโดยการใช้พลังงานเลเซอร์ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เราไม่จำเป็นต้องพักฟื้นเลยนะคะ สามารถกลับบ้านได้ทันทีตั้งแต่หลังทำเสร็จเลย แล้วก็ไม่เกิดรอยแผลเป็นด้วยค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ จะแตกต่างจากการรักษาเส้นเลือดขอดขนาดเล็กค่ะ เนื่องจากเทคนิค EVLA เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือเฉพาะนะคะ ในการเข้าไปทำเลเซอร์จี้ปิดด้านในนะคะ แล้วก็ยังจะต้องใช้ในส่วนของตัวเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เพื่อใช้ในการวินิจฉัยหลอดเลือดดำลึกที่อยู่ด้านล่างค่ะ แต่ข้อดีนะคะสำหรับการใช้เทคนิค EVLA เนี่ยคือเรารักษาอย่างตรงจุดนะคะ ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจค่ะ ใครก็ตามที่มีปัญหาเส้นเลือดขอดอย่าลืมทักมาปรึกษาหมอปีนะคะ ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งรักษาได้ตรงจุด หมอยินดีให้คำปรึกษาอย่างตรงไปตรงมา และเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ